สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ถอดกระจกเดิมครับ เป็นรุ่น ZONTES สามห้าศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้ ถอดกระจกเดิมกับ ถอดการ์ดแฮนด์นะครับ ประแจที่ใช้เราก็จะมีเบอร์ สิบนะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์ห้า แล้วก็ประแจเบอร์สิบสามนะครับ ขันตรงนี้ ส่วนชุดนี้จะเป็นประแจเดิมนะครับ ประแจเดิมก็สามารถถอดได้ครับ ก็จะเป็นบล็อก ถอดตรงจุดนี้ ตัวนี้จะเป็นบล็อกนะครับ แล้วก็มีพวกหกเหลี่ยมต่างๆ อุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดนะครับ อันดับแรกเราถอดการ์ดแฮนด์นะครับ โดยที่เราใช้ประแจ หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ ขันออกเลย จะอยู่ลักษณะประมาณประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ตัวนี้ ขัน จุดนี้ครับ เป็น น็อตเบอร์สิบนะครับ ที่ยึดการ์ดแฮนด์ไว้ ถ้าหมุนตามให้ใช้ประแจอีกตัวจับไว้นะครับ น่าจะ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบสาม ใช้ประแจสิบสาม จับไว้นะครับ หมุนตาม ตัวนี้ก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ประแจเบอร์สิบสาม ต่อไปถอดกระจกนะครับ ให้ใช้ประแจเบอร์ สิบสามเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นบล็อกตัวยาว ขันออกครับ ชึบ ระวังนะครับ เดี๋ยวจะเป็นรอย จริงๆสปริงมันจะดีดออกเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเคยขันไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ดึงออกนะครับ จะมีสปริงอยู่ หน้าตาสปริงครับ จริงๆมันจะมีสปริงอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการถอดกระจก ไม่ยากครับ